ครับผมนี่มากินข้าวขาหมูครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งกันว่าข้าวขาหมูเพิ่นสิอลังการปานใดครับผม
ข้าวขาหมูถาดอืม
ข้าวขาหมูถาดครับพี่น้อง
จ้าขอบคุณค่ะ
โอ้สุดยอดเลยครับผม อลังการมากๆเลยครับพี่น้อง
<chuckles> อืม
ขาหมูถาด
คิดถึงนะ
โอ้ ยอด
เนี่ยดูเปรียบเทียบ
โอ้ เปรียบเทียบเลยครับพี่น้อง จานบางไงแล้วผม
ธรรมดาอันนี้ทำธรรมดา
นี่ธรรมดาเลยครับพี่น้องเนี่ย
พิเศษไม่กล้าสั่งเลย
นี่ธรรมดาครับผม เบิ่งถาดครับผม โอ้
สี่แยกคอกม้าเหรอ
ลูกค้าหลายพร้อมครับพี่น้อง
อืมแบบนี้มันก็น่ากินเนาะ ไม่เป็นไร
นี่เลยครับผมน้ำซุปพร้อมครับพี่น้อง บอกเลย อลังการเลยครับผม
ไหนไปกินเยอะๆเราลืมสั่งไข่พี่ชัย
มาประทานก็ได้กินเลยครับผม
มีไข่ด้วยเราลืมสั่งไข่เราน่าจะสั่งพิเศษ อืม
อยู่
ได้เยอะเหรอ
<coughs> อยู่ สี่แยกคอกม้าครับพี่น้อง นี่เลยครับผมไฟแดง
ใช่ไหม ที่จะไป แยกนภาลัย ไปนภาลัย
สมคำล่ำลือครับพี่น้องได้หลายครับกะเพราถาดเอ่อ ข้าวขาหมูถาดนะครับผม
อืม
กะเพรานี่กะเพราถาดด้วยไหมเนี่ย
ใช่กะเพราข้าวผัด
<laughs> กะเพราก็ถาดดีครับพี่น้อง
ต้องลงหน่อย
โอ้สุดยอดเลยครับผม
อืม